กิจกรรมรวมใจครั้งยิ่งใหญ่ของทวีปเอเชีย แอฟริกา ครั้งที่ 4 ที่จะยังความสว่างไสวไปทั่วโลก ขอเชิญชวนทุกท่านทุกเชื้อชาติ ร่วมกิจกรรมสวดมนต์ เจริญสมาธิภาวนา ฟังธรรม สั่งสมบุญใหญ่เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา สร้างสันติภาพโลกและสันติสุขภายใน กลั่นโลกนี้ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ แผ่กระแสแห่งความดีไปทั่วโลก เพื่อให้เกิดความสงบร่มเย็นเป็นสุข ผ่านระบบซูมออนไลน์พร้อมกับคณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญกว่า 16 ประเทศ ในทวีปเอเชีย แอฟริกา ในวันอังคารที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2564 เวลาประเทศไทย 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ผ่านระบบซูมออนไลน์ Meeting ID 842 7017 9311 Passcode 072 หรือเข้าร่วมกิจกรรมได้ทาง www.zoom072.com/jd มาร่วมกันกลั่นแก้ทุกวิกฤต ทำจิตใจให้ผ่องใส ให้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สว่างไสวไปทั่วโลก